สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนในเรื่องของการตั้งค่า ให้ตัวของ Indicator Alert นะฮะ แจ้งเตือนไปที่ อีเมลของเรานะครับ ก็คือว่าเกิดสัญญาณไม่ว่าจะเป็นสัญญาณซื้อสัญญาณขาย สัญญาณแตะ เส้นหรือค่าที่เรากำหนดนะครับ ที่เป็นลักษณะที่ <coughs> เรามี Indicator Alert อยู่แล้ว หรือลูกค้าที่ลูกค้าได้สั่งเขียนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าผ่าน Gmail นะครับ ซึ่งขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ ตัวของ แอป Gmail นะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าระบบก่อนนะครับ พอเข้าระบบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงมาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วค่อยคลิกเข้าไปที่เป็น Gmail บัญชีของ Google นะครับผม อันนี้เครื่องผมเป็นภาษาไทยเนาะ ก็เข้าไปที่ความปลอดภัย เมื่อเข้าไปที่ความปลอดภัยแล้วนะครับ คลิกลงมาข้างล่าง ให้มาหาคำว่านี่ครับ การเข้าถึงแอปที่มีความปลอดภัยน้อยนะครับผม ก็หากว่าใครยังไม่ได้เปิดเนี่ยตรงนี้มันเขียนว่าปิดนะครับก็ให้เราคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วตอนแรกมันปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดเป็นเปิด แค่นี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการเปิดใช้งานให้มีการที่อีเมลเนี่ยมีการสามารถที่จะแจ้งเตือนได้แล้วนะครับ เป็นอีเมลที่เราจะใช้นะครับ อีเมลของผมจะเป็นตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาตั้งค่าที่ ตัวของ MT4 นะครับ ตัว MT4 เนี่ย ตรงนี้ลูกค้าได้ สั่งเขียนเนาะ ตัวของ Indicator นี้ถ้าหากว่าเกิดสัญญาณ เนี่ยนะครับ ลูกศรแดง จะมีการเด้งแจ้งเตือนนะครับ ได้เขียนมันจะเด้งว่า lower line นะครับ ถ้าหากว่าเกิด สีเขียวนะครับ ก็คือเป็น upper line นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่ tool นะครับ แล้วเข้ามาที่ option นะครับผม แล้วถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ เราก็เข้ามาที่ Email นะครับ เข้ามาตอนแรกมันจะไม่มีติ๊กอะไรนะฮะ เรากดเข้าไป enable นะครับผม แล้วก็ บรรทัดแรกนะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับนี่ smtp.gmail.com นะครับ อันนี้คือ SMTP server นะครับ ก็คือเป็น ตัวเซิร์ฟเวอร์ของทาง Gmail นะครับผม ส่วน SMTP login ก็คือตัวอีเมลของเราที่เราจะ ใช้เป็นตัวเมลหลักในการส่งไปหากับ เมลคนอื่นนะครับ ก็คือต้องเป็นเมลเรานั่นแหละ ก็คือเป็นนี่ก็เป็นชื่ออีเมลเรา แล้วก็ password นี่ก็คือเป็น password เรานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้อความมา from นะครับ ชื่อผมเนาะวีรศักดิ์ ผมก็ใส่ชื่อผมเข้าไปวีรศักดิ์ แล้วก็เป็นคอมมานะครับ แล้วก็ตามด้วยอีเมลของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คืออีเมลตัวนี้ ถึงใครนะครับ เราก็ใส่เข้าไปว่าเราจะให้มันส่งถึงใคร อันนี้ส่งถึง วิทยาศักดิ์85นะครับ อย่างเงี้ยนะครับผมก็กด test เขาบอกว่า message was successful นะครับ มันก็ถือว่าส่งไปแล้ว ก็ให้เราไปดูที่ look at journal for more information นะฮะที่ inbox ของตัวเมลนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะแจ้งเตือนมาแล้วแหละนะครับ สักครู่นะครับผมเปิดให้ดูเลย inbox mail นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเปิด inbox mail มาแล้วเราก็จะเห็นที่เรา test messenger เมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ผม test หลายครั้งนะครับ ครั้งที่อันนี้ผมตอน5 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็มาแล้วthis test อะ test this is a test message นะครับก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่าเราตั้งค่าตรงเนี้ยสำเร็จแล้ว เพราะว่า test แล้วมันไปแล้ว ถ้าเราอยากได้เมลอื่นเราก็แก้ตรงนี้นะครับ แค่นั้นนะครับ เราก็กดโอเค ทีนี้ก็แค่ run indicator EA ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วถ้าหากมันเกิดลูกศร มันก็จะแจ้งเตือนไปที่ Email ของเรานะครับ ก็การตั้งค่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ